วิทย์ดีเด็ด สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนนะทุกวันพุธและพฤหัสบดีทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมกจรศักดิ์บำรุงสิมมั่นจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะมาพร้อมกับเรื่องราวในแวดวงของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมนะครับบางทีบางครั้งมีเรื่องของวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะเป็นประจำแบบนี้กับรายการวิทย์ดีเด็ดครับถ้าคุณฟังไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะก็อย่าลืมเลยนะเข้ามาที่ YouTube ของ RMUTP Live เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้ครับสำหรับวิดีเด็ดวันนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังเรื่องราวของนะเทศกาลวันนักวิทยาศาสตร์น้อยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับแล้วยังมีการเปิดพื้นที่การผจญภัยในห้วงอวกาศนะจัดเต็ม นะจัดเต็มกิจกรรมสองภูมิภาคนะครับให้เด็กปฐมวัยเรียนรู้วิทย์นอกห้องเรียนอย่างสร้างสรรค์เรื่องราวรายละเอียดที่น่าสนใจนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาฟังกันในช่วงวิทย์หน้าหนึ่งนะครับส่วนช่วงวิทย์ทั่วไทยนะครับเรื่องราวของ ดับเบิลยู เอช เอ ครับ นะ ดับเบิลยู เอช เอ ชลบุรีหนึ่งและสองนะครับสร้างเครือข่ายเยาวชนสายสืบสิ่งแวดล้อมนะน่าสนใจนะเรื่องนี้นะครับนะปลูกฝังตั้งแต่เด็กตั้งแต่เยาวชนเลยนะครับเดี๋ยวมาฟังกันในช่วงของวิทย์ทั่วไทยนะส่วนช่วงวิทย์สถานโลกครับมีเรื่องราวจากโรงงานเนื้อปลาครับผลิตจากเซลล์ปลาแห่งแรกในเยอรมนีอ่าเขาจะผลิตกันอย่างไรนะเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาฟังกันนะครับในช่วงของวิทย์สถานโลกช่วงนี้ไปกันก่อนกับวิทย์หน้าหนึ่งครับ ช่วง วิทย์หน้าหนึ่ง วิทย์หน้าหนึ่งครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมกจรศักดิ์บำรุงสิมมั่นครับสำหรับช่วงวิทย์หน้าหนึ่งนะครับเรื่องราวของนะเทศกาลวันนักวิทยาศาสตร์น้อยนะได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับนะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะมีการเปิดพื้นที่การผจญภัยในห้วงอวกาศจัดเต็มกิจกรรมสองภูมิภาคนะให้เด็กปฐมวัยเรียนรู้วิทย์นอกห้องเรียนอย่างสร้างสรรค์นี่คือปลูกฝังกันตั้งแต่เด็กเล็กเด็กน้อยกันเลยทีเดียวนะครับนะในเรื่องราวของนะความรู้ความคิดในทางด้านของวิทยาศาสตร์นะครับมาดูรายละเอียดที่น่าสนใจตรงนี้กันเลยนะเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาครับนายสานนท์หวังสร้างบุญรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานเปิดงานเทศกาลวันนักวิทยาศาสตร์น้อยประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้หัวข้อการผจญภัยในห้วงอวกาศ พร้อมด้วยคุณหญิงสุมนทาพรหมบุญ ประธานโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย แล้วก็ดอกเตอร์กันนิกาเฉินนะครับ รองผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรืออพวช หรือ เอ็น เอส เอ็ม นะ เพื่อเปิดพื้นที่การเรียนรู้ให้กับเด็กปฐมวัยผ่านเรื่องราวของดวงดาวและอวกาศ ที่จะชวนทุกคนสร้างสรรค์จินตนาการไปด้วยความสนุกสนาน โดยมีนาย เอ่อ ขอไปนะ โดยมีนางฤทัยจงสฤษดิ์ครับ ท่านเป็นนะผู้อำนวยการฝ่ายอาวุโสฝ่ายวิชาการหลักสูตรและสื่อการเรียนรู้สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวเออแล้วก็สวทชนั่นเองนะครับนะสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทชนะครับดร.สุพรรณีชาญประเสริฐครับผู้ช่วยผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือที่รู้จักกันดีก็คือสสวทนะฮะแล้วก็นางสาวพรเพ็ญทองสิมาครับผู้เชี่ยวชาญด้านประเมินผลการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพทครับและยังมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุวรรณพรายพิชิตครับท่านเป็นผู้ช่วยคณบดีฝ่ายสารสนเทศและกิจการพิเศษคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับแล้วก็คุณคาโรลีนลิงนะครับจากภาคเอกชนนะครับแล้วก็นางสาวสมพรสิริพิทักษ์เดชหัวหน้างานศูนย์สื่อสาธารณะเพื่อเด็กและครอบครัวจากไทย พี บี เอส นะครับร่วมแถลงข่าวที่จัตุรัสวิทยาศาสตร์อพวช ณ เดอะสตรีทรัชดากรุงเทพครับ ตรงนี้ครับนายสานนท์หวังสร้างบุญครับรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยบอกว่าโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยถือเป็นอีกหนึ่งโครงการนะที่ช่วยขับเคลื่อนนโยบายเมืองแห่งการเรียนรู้ที่กรุงเทพมหานครพร้อมสนับสนุนซึ่งที่ผ่านมาครับมีโรงเรียนจากหลายสังกัดเข้าร่วมโครงการนี้นะรวมถึงโรงเรียนในสังกัดของกรุงเทพมหานครเองก็ได้เล็งเห็นความสำคัญและเข้าร่วมโครงการนี้มามากกว่าสิบปีทั้งยังมีการขยายผลที่ดีภายในโรงเรียนอีกด้วยนะในฐานะตัวแทนกรุงเทพมหานครรู้สึกยินดีและดีใจแทนเด็กๆนะครับรวมทั้งคุณครูอาจารย์ที่มีหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนที่ได้มาผนึกกำลังร่วมกันจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมที่สนุกสนานให้กับเด็กเล็กหรือเด็กปฐมวัยที่เปรียบเสมือนเป็นวัยที่กำลังเจริญเติบโตการส่งเสริมการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์จึงถือเป็นสิ่งสำคัญนะถือเป็นรากฐานนะฐานรากเลยนะที่สำคัญที่ทำให้เด็กเกิดกระบวนการคิดเป็นเหตุเป็นผลนั่นเองนะครับวิทยาศาสตร์นี้ก็คือคิด อย่างมีระบบคิดเป็นเหตุเป็นผลเนี่ยแหละนะครับดังนั้นการสร้างโอกาสในการเกิดการเรียนรู้ที่ไม่จำกัดเพียงการเรียนรู้ตามหลักสูตรของโรงเรียนแต่ยังรวมไปถึงการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์นอกห้องเรียนที่สนุกสนานจะช่วยให้เด็กที่พัฒนาการที่ดีนำไปสู่การเติบโตได้อย่างมีคุณภาพนะครับทางด้านคุณหญิงสุมนทรานะคุณหญิงสุมนทราพรหมบุญครับประธานโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยบอกว่าโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยดำเนินการจัดกิจกรรมมาอย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันเราได้ตระหนักถึงปัญหาของการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ของเด็กไทยที่ผ่านมาไม่ได้รับการพัฒนาทักษะอย่างมีประสิทธิภาพเพียงพอทำให้ปัจจุบันเกิดการขาดแคลนนักวิทยาศาสตร์ที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศจึงได้ศึกษาโครงการส่งเสริมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัยในประเทศเยอรมนีนะครับจากมูลนิธิ Haus der Haus der Kleinen Forscher นะครับ Haus der Kleinen Forscher นะฮะคุณผู้ฟังซึ่งเป็นโครงการที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาพระราชทานพระราชดำริให้คณะกรรมการนำไปพิจารณาริเริ่มการนำโครงการดังกล่าวมานำร่องเป็นต้นแบบในไทยนะครับเพื่อพัฒนาการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ของเด็กปฐมวัยปัจจุบันดำเนินโครงการเป็นปีที่สิบสามนะฮะโดยได้ขยายผลกว่า สามหมื่นเก้าพันแปดร้อยสามสิบห้า โรงเรียนทั่วประเทศทั้งในระดับปฐมวัยและประถมศึกษาผ่านผู้นำเครือข่ายท้องถิ่น สี่ร้อยห้าสิบหก แห่งโดยมีกิจกรรมอบรมครูพัฒนาสื่อการเรียนการสอนและทำกิจกรรมสู่กลุ่มครอบเอ่อกลุ่มครอบครัวนะฮะถือเป็นกิจกรรมการเรียนรู้จากสิ่งใกล้ตัวเด็กที่เหมาะสมและสอดคล้องกับการเรียนรู้ระดับปฐมวัยที่สามารถเพิ่มพูนประสบการณ์การเรียนรู้ของเด็กๆได้อย่างเต็มที่นะครับเพื่อที่จะเติบโตเป็นเยาวชนที่ดีในอนาคตและเป็นแนวทางในการพัฒนาการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัยได้อย่างมีคุณภาพและยั่งยืนต่อไปนะครับทางด้านดอกเตอร์กันนิกาเฉินครับรองผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรืออพวชหรือ เอ็น เอส เอ็ม เนี่ยนะบอกว่าอพวชครับถือเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานหลักที่มีบทบาทขับเคลื่อนโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่องมากกว่า สิบ ปีนะครับโดยเฉพาะรายการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยซึ่งออกอากาศในช่องไทย พี บี เอส นะและช่วยในการประสานงานในการจัดทำคู่เอ่อคู่มืองานนะครับ คู่มืองานเทศกาลวันนักวิทยาศาสตร์น้อยเนี่ยแหละนะเพื่อส่งเสริมและพัฒนาการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมสำหรับเด็กปฐมวัยนะโดยเทศกาลวันนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในปีนี้จัดขึ้นทั้งหมด สอง ภูมิภาคครับได้แก่ภาคกลางแล้วก็ภาคใต้ในหัวข้อการผจญภัยในห้วงอวกาศโดยภาคกลางจะจัดขึ้นที่จัตุรัสวิทยาศาสตร์อพวช นะ และณเดอะสตรีทรัชดานะครับแล้วก็ภาคใต้จัดที่จังหวัดสงขลาณหอดูดาวเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาซึ่งปีนี้เราได้พัฒนาคู่มือการผจญภัยในห้วงอวกาศขึ้นเพื่อสร้างทักษะการสังเกตการจำแนกกลุ่มดาวบนท้องฟ้าการประดิษฐ์แผนที่ดาวแบบเอ่อแบบง่ายนะครับตลอดจนปรากฏการณ์ต่างๆบนท้องฟ้านะฮะโดยแบ่งออกเป็นสี่ฐานกิจกรรมประกอบด้วยฐานที่หนึ่งครับค้นหากลุ่มดาวบนท้องฟ้าต่อยอดจินตนาการด้วยการประดิษฐ์แผนที่ดาวด้วยตนเองฐานที่สองครับสร้างระบบสุริยะด้วยมือเราก็คือนะชวนเปรียบเทียบดาวเคราะห์กับโลกในระบบสุริยะของเราครับฐานที่สามเลยเมื่อฉันไปเยือนดาวอังคารนะเรียนรู้เกี่ยวกับดาวอังคารและจินตนาการถึงสิ่งที่มีอยู่บนดาวดวงนั้นนะครับฐานที่สี่เลยส่งสารไปต่างดาวครับก็คือชวนเด็กๆนะครับนะเด็กๆน้องๆหนูๆเนี่ยบอกเล่าความพิเศษส่งออกไปในอวกาศโดยคู่มือนี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่สนับสนุนครูและนักวิทยาศาสตร์น้อยให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ค้นคว้าคำตอบ นะเกิดความสนุกสนานและสร้างจินตนาการและทัศนคติที่ดีต่อวิทยาศาสตร์นำไปสู่การสร้างแรงบันดาลใจในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในอนาคตครับทางด้านคุณคาโรลินลิงจากภาคเอกชนบอกว่าการศึกษาคือรากฐานสำคัญของการพัฒนาบุคลากรซึ่งเป็นกำลังในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและพัฒนาของประเทศทางภาคภาคเอกชนนะครับจึงให้ความสำคัญและสนับสนุนการศึกษาในทุกมิตินะทุกๆมิติเลยมาอย่างต่อเนื่องนะหนึ่งในโครงการสำคัญก็คือโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยซึ่งภาคเอกชนนี้ได้ให้การสนับสนุนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนื่องด้วยวิทยาศาสตร์เป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาบุคลากรเพื่อขับเคลื่อนและพัฒนาประเทศซึ่งสอดคล้องตามหลักปรัชญาการดำเนินธุรกิจด้วยความโอบอ้อมอารีนะฮะของภาคเอกชนแห่งนี้นะครับเพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ให้เด็กๆสนุกกับการเรียนรู้วิทยาศาสตร์โดยมุ่งมั่นที่จะส่งเสริมการวางรากฐานนะทักษะการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิศวกรรมศาสตร์และคณิตศาสตร์หรือที่รู้จักกันดีก็คือ สเต็ม นี่เองนะคำว่า สเต็ม นี่คือได้ยินมาในช่วงหลังๆมานี้เยอะเลยนะครับให้แก่นักเรียนระดับปฐมวัยและประถมศึกษากว่า สี่แสน คนภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ผ่านโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยนะซึ่งภาคเอกชนดังกล่าวก็เล็งเห็นนะครับว่าทักษะด้าน สเต็ม เนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศยิ่งไปกว่านั้น พนักงานของภาคเอกชนแห่งนี้เองนะยังได้มีส่วนร่วมสนับสนุนโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยในฐานะนักวิทยาศาสตร์พี่เลี้ยงเนี่ยน่าสนใจนะฮะด้วยการเข้าร่วมฝึกอบรมและทำกิจกรรมร่วมกับคุณครูในโรงเรียนคือเอ่อเครือข่ายของภาคเอกชนแห่งนี้นะครับซึ่งเป็นโรงเรียนในบริเวณใกล้เคียงสถานประกอบการของภาคเอกชนดังกล่าวนี้กว่า หนึ่งร้อยสามสิบแปด แห่งอีกด้วย โดยคณะโรงเรียนและคุณครูนะครับนะคุณครูท่านไหนที่ฟังอยู่นะครับหรือแม้กระทั่งคณะกรรมการนะในโรงเรียนเนี่ยที่ฟังอยู่เนี่ยนะครับที่สนใจเนี่ยสามารถดาวน์โหลดคู่มือเพื่อทำกิจกรรมพิเศษของวันนักวิทยาศาสตร์น้อยนะครับได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ลิตเทิลไซเอนทิสต์เฮาส์ นะแล้วก็ ดอท คอม นะครับตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้นะครับอ่ะใครที่นะคุณน้องๆหนูๆนะที่น่าสนที่สนใจในเรื่องราวของการคิดนะครับ ยังมีตรรกะมีเหตุมีผลนะอยากเรียนรู้เรื่องของการทดลองนะในแวดวงของวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับก็นะไม่ควรที่จะพลาดเลยโดยเฉพาะ ผู้ฟังที่เป็นคุณครูครูบาอาจารย์นะครับที่ ได้อบรมนะ สั่งก็เรียกว่าอบรมนะให้ความรู้ในเรื่องวิทยาศาสตร์นะให้กับเด็กปฐมวัยนะหรือว่าเด็กประถมศึกษาเนี่ยนะที่สนใจก็นะครับไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นถ้าเป็นไปได้นะสมัยกันจริงๆก็ไปกันที่นะอพวชได้เลยหรือว่านะครับนะจัตุรัสก็เรียกว่านะเขาเรียกว่าจัตุรัสวิทยาศาสตร์นะครับ นะจัตุรัสวิทยาศาสตร์อพวชที่เดอะสตรีทนะเดอะสตรีทรัชดานะครับถ้าจำกันได้หลายปีก่อนเคยอยู่ที่จัตุรัสจามจุรีนะแล้วตอนนี้ก็คือมาเปลี่ยนสถานที่นะครับมาอยู่ที่เดอะสตรีทรัชดาในปัจจุบันใครที่สนใจนะครับจริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นเด็กปฐมวัยหรือเด็กประถมศึกษานะครับหรือว่าแม้กระทั่งคุณครูที่นะสนใจในเรื่องราวของวิทยาศาสตร์จริงๆแล้วนะครับคุณผู้ฟังเองก็นะใครที่คุณผู้ฟังท่านไหนที่สนใจก็นะไปชมกันได้นะเรื่องราวของวิทยาศาสตร์อาจจะพา นะลูกหลานนะครับนะบุตรหลานของท่านนะไปนะครับไปร่วมกันนะครับ นะไปเพลิดเพลินกันนะในเรื่องราวของวิทยาศาสตร์นะครับกับนะจัตุรัสวิทยาศาสตร์อพวชนะที่เดอะสตรีทรัชดานะครับนะสนใจในเรื่องราวของวิทยาศาสตร์ก็นะครับเชื้อเชิญมาได้เลยนะแต่ว่าถ้าใครนะที่เป็นคุณครูแล้วก็สอนเด็กน้อยนะระดับปฐมวัยนะรวมไปถึงระดับประถมศึกษานะที่สนใจนะครับแคมเปญของเทศกาลวันนักวิทยาศาสตร์น้อยซึ่งเริ่มขึ้นแล้วนะครับนะแล้วก็ไป นะชื่นชอบกับกิจกรรมก็ดาวน์โหลดคู่มือนะเพื่อทำกิจกรรมพิเศษของวันนักวิทยาศาสตร์น้อยนะที่เว็บไซต์นะย้ำอีกทีหนึ่ง ดับเบิลยู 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 ดอท ลิตเทิลไซเอนทิสต์เฮาส์ ดอท คอม นะครับนะถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้นะย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับนะถ้าปลูกฝังกันนะครับตั้งแต่เด็กเล็กเด็กน้อยระดับปฐมวัยประถมศึกษานะครับปลูกฝังในเรื่องความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยนะโตขึ้นไปรับรองว่าคิดอย่างมีเหตุผลคิดอย่างมีตรรกะนะแล้วก็ชอบ แล้วก็รักในการทดลองเลยทีเดียวนะครับนะอาจจะต้องลองนะกล้าที่จะตั้งคำถามตั้งปัญหาตั้งสมมุติฐานนะกล้าที่จะทดลองนะตรวจสอบแล้วก็สรุปผลนี่แหละนะครับ กระบวนการพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ทั้งนั้นเลยนะคุณผู้ฟังนะครับอ่ะก็ใครมีลูกหลานก็นะครับชวนกันไปได้เลยนะอพวชนะครับจัตุรัสวิทยาศาสตร์ที่เดอะสตรีทรัชดาแล้วก็ร่วมกิจกรรมนะครับในแคมเปญของเทศกาลวันนักวิทยาศาสตร์น้อยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยได้คลึกครื้นกันนะถ้าไปเป็นทั้งครอบครัวก็จะคลึกครื้นกันทั้งครอบครัวเลยนะถ้าไปเป็นทั้งโรงเรียนนะกลุ่มคณะนักเรียนเลยนะก็จะคลึกครื้นกันทั้งคณะเลยนะครับในความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะครับอ่ะก็ลองดูนะนี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งครับช่วงหน้าวิทย์ทั่วไทยครับเรื่องราวของนะเรื่องราวของ ดับเบิลยู เอช เอ ชลบุรีหนึ่งและสองครับสร้างเครือข่ายเยาวชนสายสืบสิ่งแวดล้อมรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาฟังกันในช่วงของวิทย์ทั่วไทยครับ ช่วง วิทย์ทั่วไทย ช่วงนี้วิทย์ทั่วไทยครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตการสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสิมมั่นครับก่อนอื่นเลยนะครับคุณผู้ฟังที่มีข้อติชมรายการมีคำแนะนำหรืออยากนำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้เลยนะครับมีหลากหลายช่องทางในการติดต่อสื่อสารมายัง YouTube RMUTP Live แห่งนี้ได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นทั้งทางนะ Facebook Fanpage พิมพ์ว่า RMUTP Live นะครับนะพิมพ์เข้าไปปุ๊บเนี่ยนะก็อย่าลืมไปทักแชทกับทางทีมงานเจ้าหน้าที่กันได้ก่อนเลยนะครับหรืออีกหนึ่งช่องทางครับคุณผู้ฟังฟังคลิปเสียงอยู่ตอนนี้ใต้คลิปเสียงครับจะมีช่องคอมเมนต์นะคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะติชมรายการแนะนำอยากนำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้เลยนะครับสะดวกช่องทางไหนก็เลือกสักช่องทางหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับ นะคุณผู้ฟังฟังรายการวิทย์ดีเด่นแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะเพื่อเพิ่มยอดวิวให้กับทางรายการแล้วก็ทางวิทยุเออขออภัยนะชอบเรียกวิทยุนะจริงก็คือเพิ่มยอดวิวให้กับรายการแล้วเพิ่มยอดวิวให้กับ YouTube RMUTP Live แห่งนี้อีกด้วยนะครับฝากไว้ด้วยครับคุณผู้ฟังครับมาถึงช่วงนี้สำหรับช่วงนี้วิกทั่วไทยครับเรื่องราวนะของ ดับเบิลยู เอช เอ ชลบุรีหนึ่งและสองครับสร้างเครือข่ายเยาวชนสายสืบสิ่งแวดล้อมนิคมอุตสาหกรรม ดับเบิลยู เอช เอ ชลบุรีหนึ่งและสองครับสร้างเครือข่ายเยาวชนสายสืบสิ่งแวดล้อมเพื่อช่วยเฝ้าระวังฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมโดยรอบนิคมอุตสาหกรรม ดับเบิลยู เอช เอ ในการดำเนินงาน ซี เอส อาร์ การพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศครับ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาครับนายทวศักดิ์ เกิดมณีครับผู้อำนวยการสำนักงานนิคมอุตสาหกรรม ดับเบิลยู เอช เอ ชลบุรี หนึ่ง และ สอง ได้จัดโครงการสายสืบสิ่งแวดล้อมเพื่อช่วยเฝ้าระวังฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมโดยรอบนิคมอุตสาหกรรมณอาคารอเนกประสงค์โรงเรียนบ้านบ่อวินลิขิตราชบำรุงตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีโดยมีนางกนกรักสุวรรณผู้อำนวยการสถานศึกษาพร้อมด้วยนะคณะครูและนักเรียนเข้าร่วมโครงการครับสำหรับวัตถุประสงค์ของโครงการเพื่อสร้างเครือข่ายในการดำเนินงานด้าน ซี เอส อาร์ การพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศและการเฝ้าระวังด้านคุณภาพสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยของนิคมอุตสาหกรรมรวมทั้งเป็นการให้ความรู้ความเข้าใจในการดำเนินงานด้านการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมในชุมชนโดยโครงการนี้จะผสมผสานการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้แก่ตัวแทนเยาวชนที่ได้รับนะจากการได้รับการอบรมไปเผยแพร่ต่อนะต่อไปยังครอบครัวนะครับเพื่อนแล้วก็ชุมชนด้วยนะเพื่อให้กลุ่มคนในชุมชนช่วยดันรักษาฟื้นฟูสภาพสิ่งแวดล้อมรู้จักปรับปรุงแก้ไขสิ่งแวดล้อมที่เสียไปให้กลับคืนมาสู่สภาพที่สมบูรณ์ต่อไปโดยมีกลุ่มโรงงานเข้าร่วมกิจกรรมนะครับนะสองกลุ่มโรงงานด้วยกันจากภาคเอกชนนะให้ความรู้กับผู้ที่เข้ารับการอบรมเพื่อช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมต่อไปครับอ่าเรื่องราวของสิ่งแวดล้อมนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญโดยเฉพาะเรื่องราวที่นำเสนอนี้นะเจาะจงไปถึงเรื่องราวของนิคมอุตสาหกรรมนะเห็นว่านะที่ไหนที่มีนิคมอุตสาหกรรมนะมันก็จะมักจะเกิดนะครับ เป็นเป็นเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่มักจะเกิดเป็นปัญหานะในเรื่องการปล่อยของเสียนะครับบางทีปล่อยควันอะไรออกมาก็ไม่รู้อะไรเงี้ยนะครับนะนะและถ้าเกิดว่าใครมีบ้านพักอาศัยยันดันอยู่ใกล้นิคมอุตสาหกรรมอีกนะครับบางทีก็อาจจะนะรู้สึกนะครับร้อนรุ่มนะรำคาญใจนะแขนขาอ่อนแรงอันนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่านะก็จะ รู้สึกไม่สบายใจนะที่นะตั้งอยู่ใกล้นิคมอุตสาหกรรมแล้วก็นะครับปล่อยของเสียออกมานะครับนะปล่อยของเสียออกมาปล่อยสิ่งปฏิกูลออกมาปล่อยควันอะไรออกมาก็ไม่รู้นะครับนะก็เลยว่าสร้างความไม่สบายใจให้กับนะผู้ที่อยู่อาศัยที่อยู่ใกล้นิคมอุตสาหกรรมนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นนะเรื่องราวของการปลูกฝังตั้งแต่เด็กตั้งแต่เยาวชนเลยนะครับในเรื่องราวของการใส่ใจสิ่งแวดล้อมเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเลยนะเอาเป็นว่าง่ายที่สุดเลยเรื่องของการคัดแยกขยะเนี่ยนะครับบางทีก็คัดแยกกันถูกๆผิดๆนะครับก็ก็มีนะเพราะฉะนั้นนะเรื่องราวนะครับของ เรื่องราวของการคัดแยกขยะนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนี่คือระดับเบสิกระดับพื้นฐานเลยนะครับนะยังมีอีกหลากหลายระดับเลยนะครับที่สามารถปลูกฝังกันตั้งแต่เด็กตั้งแต่เยาวชนกันได้เลยนะเพื่อที่จะนะครับโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่เนี่ยนะสามารถที่จะร่วมกันนะครับนะร่วมกันรักษาความสะอาดแล้วก็ร่วมกันบอกต่อๆกันไปนะครับให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานนะชั่วลูกชั่วหลานกันเลยทีเดียวนะครับอ่านี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยนะเรื่องราวของ ดับเบิลยู เอช เอ ชลบุรีหนึ่งและสองสร้างเครือข่ายเยาวชนสายสืบสิ่งแวดล้อมนะครับอ่านี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยนะช่วงหน้าวิทย์สถานโลกครับนะมีเรื่องราวจากโรงงานเนื้อปลานะผลิตจากเซลล์ปลาแห่งแรกในเยอรมนีจะเป็นอย่างไรนั้นไปฟังกันต่อกับวิทย์สถานโลกครับ ช่วงวิทย์สถานโลก และนี่คือช่วงวิทย์สถานโลกครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและประสเดียมันทาง YouTube ของ RMUTP Live ช่วงนี้วิทย์สถานโลกครับเรื่องราวจากบริษัทเทคโนโลยีชีวภาพชั้นนำสัญชาติเยอรมันครับเปิดตัวโรงงานนำร่องแห่งแรกของยุโรปสำหรับเลี้ยงปลาและผลิตเนื้อปลาแปรรูปจากเซลล์ปลาในห้องแลบเออน่าสนใจนะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับโรงงานผลิตเนื้อปลาจากห้องแลบมีพื้นที่ขนาด สองพัน ตารางเมตรนะลองจำลองจินตนาการภาพดูนะครับเพื่อทำการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากปลาที่มีรสชาติอร่อยและเสมือนจริงโดยไม่ทำให้เกิดความทุกข์ทรมานต่อสัตว์หรือความเสียหายต่อสิ่งแวดล้อมถังหมักแบบใหม่ที่ทางโรงงานใช้ในปัจจุบันสามารถจุได้ หกสิบห้า ลิตรและมีศักยภาพที่จะขยายเป็น สองพัน ลิตรซึ่งจะช่วยให้สามารถเพาะเลี้ยงเซลล์กล้ามเนื้อไขมันและเนื้อเยื่อจากปลาแซลมอนนะแอนเอ่อแอตแลนติกนะครับนะเนื้อเยื่อจากปลาแซลมอนแอตแลนติกและปลาเรนโบว์เทราต์นะในปริมาณที่มากขึ้นกว่าเดิมได้เป็นจำนวนมากการเพาะเลี้ยงที่อุณหภูมิที่เหมาะสมนะด้วยปริมาณออกซิเจนที่จำเป็นและเพียงพอประกอบกับสารอาหารที่เหมาะสมจะทำให้เซลล์ของสัตว์เติบโตและแบ่งตัวในลักษณะเดียวกันกับปลาที่มีชีวิตนะครับเมื่อเจริญเติบโตเต็มที่นะมวลเซลล์จะถูกเก็บเกี่ยวและปรับปรุงแล้วนำมาปั้นเป็นผลิตภัณฑ์ที่คุ้นเคยอย่างเช่นลูกชิ้นปลานี่เองนะลูกชิ้นปลาเลยนะบริษัทผู้ผลิตให้ข้อมูลว่าผลิตภัณฑ์ที่เพาะเลี้ยงในห้องแลบมีรสชาติและปริมาณสารอาหารที่คล้ายคลึงกับปลาที่ขายตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปแต่ครับแต่ปลาที่เพาะเลี้ยงในห้องแลบจะไม่มีโลหะหนักและไมโครพลาสติกที่หมักปนเปื้อนนะที่มักปนเปื้อนในอาหารทะเลทั่วไปครับสำหรับข้อดีอีกประการหนึ่งของเนื้อปลาที่เพาะเลี้ยงในห้องแลบเลยนะก็คือการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมโดยจากการรายงานของสหประชาชาตินะบอกว่าเกือบ เก้า สิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณปลาทะเลทั่วโลกถูกจับหรือถูกใช้ประโยชน์เชิงอุตสาหกรรมมากเกินไปอีกทั้งยังก่อให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมนะและสร้างแหล่งเพาะโรคอีกด้วยนะซึ่งปลาที่เพาะเลี้ยงจึงอาจเป็นทางเลือกหนึ่งนะที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นเลยทีเดียวนะครับแหมเดี๋ยวนี้นะหลากหลายที่อะไรพวกนี้ก็จะมีเรื่องของการใช้ เอ ไอ เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับอย่างโรงงานเนื้อปลาในเยอรมนีเนี่ยนะที่ นะทำเนื้อปลานะทำลูกชิ้นเนี่ยที่ผลิตจากเซลล์ปลาแห่งแรกในเยอรมนีเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นนะเรื่องราวดีๆเป็นโอกาสดีๆของนะครับของสถาบันการ ศึกษาแห่งนี้ที่เกี่ยวข้องกับการทำนะครับเนื้อปลาซึ่งผลิตจากเซลล์ปลานะครับจากโรงงานแห่งนี้ในเยอรมนีนั่นเองนะครับนะอันนี้คือเรื่องราวของวิทย์สถานโลกครับท้ายรายการแล้วครับคุณผู้ฟังคุณผู้ฟังมาถึงตรงนี้ท้ายรายการใครที่ฟังกันไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะติดตามนะรับฟังรายการวิทย์ดีเด็ดแล้วก็รายการอื่นๆของทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้พูดถึงรายการอื่นๆนะบางรายการก็สามารถที่จะฟังได้อย่างเดียวนะได้ยินทางเสียงอย่างเดียวกับอีกรายการนะอีกประเภทหนึ่งเลยนะก็คือนะครับบางรายการก็จะนะเห็นหน้าตาผู้ดำเนินรายการนะก็จะสามารถที่จะเห็นนะครับหน้าตาผู้ดำเนินรายการเห็นภาพเคลื่อนไหวอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ฟังชอบรายการไหนตอนไหนก็คลิกเข้าไปที่คลิปนั้นๆได้เลยนะคลิกมาแล้วนะครับก็ นะก็สามารถที่จะติดตามรับชมรับฟังกันได้นะอยู่ที่ไหนก็ติดตามได้กับทาง YouTube ของ RMUTP Live แห่งนี้นะและถ้าไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แล้วก็อย่าลืมเลยนะครับย้ำกันทุกตอนอย่าลืมเลยนะว่านะก็มาที่ YouTube ของ RMUTP Live คำไรอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้รวมถึงรายการนี้วิทย์ดีเด็ดฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วยเช่นเคยนะครับหมดเวลาแล้วครับกับรายการวิทย์ดีเด็ดครับเจอกันได้ใหม่ในตอนหน้าเป็นประจำอัปเดตการสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและประสดีบันทาง YouTube ของ RMUTP Live เจอกันได้ใหม่ครับในตอนหน้าสำหรับนี้ผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นผู้ดำเนินรายการสวัสดีครับ วิทย์ดีเด็ด